พี่น้องเมึงเนี้เครือเดียวได้ยีงนะพี่น้องโพดโพงของพวกกแต่งพิตาสะอ่อนแต่นี้นะพี่น้อง,ททอง,ง,องเครืเะะอเน,นี่ยในน้อยหนึ่งคีเร่าย่เครือพอดนะพี่น้องใบมัน,น,นก็ได้น่ะน<ม>่ะใบเนี่ยก็ได้อ้ยน้องไผ่น้องไผ่อะถือไผ่ถือ สองเนี่ยเฮี่ยงกันคือกันเดนลี่เห็นไหพี่น้องคือมันฝรั่งมีสองเครือมีสองเครือพี่น้องเครือที่สามา้าไอามานี่ันนี้น้ำกันหัวนี้น้ำกันหนึ่งสอง,ส,องสามพี่น้องปองไปทำ พักกับท่านเราหดเด้อพ่อหดผักให้แม่หน่อยเบิดแล้วบบมีน้ำเลยสิเก็บผักหอมมาใส่เหยียกบกระปุนใส่ลาบซีนแน่มกเล่นแน่เก็บนี่ป้าทักทายสบายดีพี่น้องย่ำแรงๆทางบายบวคูนคือพนตกเลยพี่นอ้องมืดคืออยพูทั้งพน้นทั้งลมบาดที่มายนมแรงถงนาสีเขียวกะจีป้า พี่น้องป้องไปโอ้สอนพวกกดมักทวดินลายเด้กกัเจ้ากดคนละสามสอบสามสอบมือนีัโอ้ขาทางนะเถ่าสาลีแล้วก็โยนมาหายสองสอบเด้กับบอกกระไดได้กดนำสองสอบมือลงกดมันยามแรงแรงสิ่งกดมันเมื่อ เมื่อหนึ่งเมื่อยังสู่หมู่กินสมุดมีแขกมีคนมาเนาะพี่น้องะวบุญบ้านสาวสุพนีวันที่เก้าพี่นอ้องเมื่อื่นนี่ก็ห่อข้าวต้มแล้วขอเชิญส่วนพี่น้องอยู่แถวใกล้ๆหรือว่าเอฟซีพี่น้องอยากมาถักทายอยากมาอ่าเยีมยามสาวสุพนีกับมาได้เด้อเมื่ออื่นนี้เด้อพี่น้องอยู่แถวใกล้ๆนี่ข้ามมาเลยพี่น้องอยู่บ้านคันธจ,จานเมืองไทรบุทองแขวงสวรรค์นนเขตข้ามมาเลยพี่น้องเอฟซีอยากมาเยีม่มาามายามมาลิ่นบุญเลยพี่น้อง ว่าบุญบ้านก็เป็นบุญสลองซิมแนะมีลำเรื่องพี่นอ้องลำเื่องวงทีอ่อันในบ้านพผลติดต่อนี่แพงกว่าวงเอดาวันพี่นอ้องวงก่อนที่เขาจองไวนะ้น่ะสามสิบกว่าล้านวันนี้ติดต่อไปวงนี้สี่สิบกว่าล้านพี่นอ้องวงใหญ่แน่เลยว่าสี่สิบกว่าล้าน เราก็พะกันมากก่นมันกับซาวไผ่พี่น้องซาวไผร์ลงก่อนไปไปก่อนแล้วก่นมันเสิไดายเบิ่งในพี่น้องมันใหญ่โอ้โหใหญ่เอลีพี่น้องถ้าเ้าบกกลนี่มันก็สีเน่ามันก็สีเสียดายพี่น้องก็เป็นบกกลตัวนี้เห็นมันแตกเหรอ อือค uh huh. ักค่ะไผ่เอ้ยไผ่น้องไผ่เงินดูสิดูสิไผ่เท่ากับเจ้าเลยลูกอพี่น้องมันใหญ่เจ้าด้วยไป <c oughs> อ่าจับเจ้านะจับจะจีได้เอา เอาเหียงใส่นาดูเบิ้งเบื้งเสนาจ้ะด,ดูเอาใส่นาจ้ะดูโอ้โห <c oughs> สามชีเสบพี่น้องไปเผานะมุกเอ้ยเอาไปย่างเอาไปมุกเอ,ออเอาหน้าปูมันเผานีว่วะเพ็ดก็จะปูเพชรในหนาในกันมองทางมาบ้านนะแม่ทอดกินไผ่ใหญ่ๆแนี่ยนะกร้อก็มายับมาอีกเน่ <c oughs> ่ยนตะกร้อยู่ไกลบอกว่า น่อยหกินสบัดถือคลองน่อยเด้พี่เนาะนพีกว่ามาอยู่ทั้งมาเดวกันีดูกันบเนมันจะเป็นเบื้องล้างเกิน <c oughs> ดีเนี่ยก็ได้สิเขาก็เปลียนตัวไผ่ไม่เห็นสาวไผ่เลยอยู่ช่องคนเหรอมีไผ่เห็นไผ่เห็นคนงามสิเฮ้ยวุฒรบุตร ก็ยังบาเจอของใหญ่น้ำมูลไอ้ขกอ่ะมันคืออยู่ในนี้เอ้ามันเปงมากผิดเออพอเหอั็นใแญ่เพราะทางนี้โอ้ยบอบานแหละเมื่อนี้ิอ้าเอ้ยเป็นแบบนี้ไปใหญ่ไปทางนี้ เฮ้ยพีุ่กวงนี่ดูกาสิบบเซ่นมสน่เบิรอดชมได้กินวานอ้าขาดเพราะว่าเดมียังเกาะเดียวนี่นะชู้ปวดเพี่ยปวดพี่ะพี่ดกเนยอไปดึงมันได้สิะเด้นะ หัวเดียวพี่ดอกเลยพันใหญ่นะอย่าคุดมันแพงหัวเดียวนะค่ะแน้วนี่แหละคุดมันแพงนะคุดมันเหลี่ยมแม่ของยาวใหญ่ียบิบไว้เราฮอบมีเวลาปลูกคุดเอากะ พูดแบบอันเยะเยอะเอาอันนี้พี่เนาะหลังก็ตันนี้นะ่ะไม่เงานี่นะมีทานี่ใหญ่ออกขนาดน้ <laughs> ค่อนั่งอ่ะนะ ฉันเจอแต่ของน้อยนะ่ะสุบันเอาไปเบิดปลาน้องระบอของใหญ่เจาะไปเบิด์ตระบอก <c oughs> นังไม้เจาะไปเบิด์ตระบอของใหญ่พากันเจาะเอาพี่น้องเลยจิตายเบิร์เลยเจาะกินหมากมันเบนิด์ตเลยเจาะมากเอาเอาระบอ้ บาทนี่นั่งพวดหน่อยที่ได้เอาสองบันสามบันปี๊พี่น้องฟ้องไปคืออันนั่นแล้วคืออันนี้ก็ <c oughs> คืออัน <c oughs> เทาควอดมันอันนั้นนะสองคนคล้ายกับอะไรเอามาให้เขาทำมิจฉาเนี่ยใหญ่คือการถึงใหญ่ซัะที่ได้เดินเพราะมันหน่อย ก้าวเอาบวเาสามโกินพอบอกเปเปนาทีนะสองเห้ ไช่ฉันเจอของใหญ่ของยาวอ่ะทรงแสามันสอนกันวินอใช่สรุปแล้วนี่สีเหลืองในแสบนะที่ม่วงบมี่ลูกหลาของเหาบมคือรู้มันคนหลาพันมันมาจาอินดีอ่ะอินสลาเรียหรอยะไม่ยาวแต่ใหญ่นะ เออทั้งใหญ่ทั้งเาวใส่คุอแล้วมาตกบนคุณตกมเราม่หาลื่อไหนนะบ่าวแล้วมาก้นเอาเนาะบ่าวงนนะมือละมางานดองมึงนะฮะเลาบอกได้กินน้ำซ้ำ มือเงเหนี่ก่อนเด้อพี่น้องทำไมเขาเอาไประบ่สนนั่นน่ะกระส้มคือตัวนี้ต้องใต่เอาไปแล้วเอาเงาหนี่แบบเยอะเอาหนะพี่น้องเจ้าก้นควายก้นอยู่ในอันเออมันเลื้งเอาหนี่งยาตัวาเลื้งนั่นแทบ มันก็ลอยมาแนวนี้บอไปตรงตามอันนั้นอ่าพีโ่โต๊ะกอนะเกือกเสียมขอปลาไว้มันกใหญ่ได้พี่น้องมันใหญ่มันใหญ่มากใส่เมด็ดเดียวสองเม็ดเลย<า>โอ้โพี่น้องกองปลาโน,โนโต๊กอีลีอย่าลืมเอามันงียวเขามันใหญ่พี่น้องมันใหญ่ หักอลีมันอันนี้เขามีเวลาปลูกเขาจังมาเอาอีกแต่มันอยู่นี่แหละมันเกิดสิบลเบิด,ดอกเพราะว่าเขาเอาหัวเดียวเอ้ยตัวนี้จับเลย พี่เอา้าเอา้าทำไมเป็นอย่างนี้พี่ลกมาพี่มันทำไมมันเป็นแบบนี้น้องไฟน้องไฟเงิ้นมันจะคือ,อยจะคือทาลกนี่พี่นอ้องพี่น้องเบิ่อะไะ มันเป็นแบบนี้นะ่ะไปหมุนไปหมุนไปหมปนหอดคนก็นมาขายเครื่องล้วได้ห่านหนึ่งเลยเมืมเ่อเ้เยาชิมาเก็บพร้อมเก็บยับงพี่น้องโลกตลาดจะว่าไปถ่ายคลิปลงตลาดให้เบิร์กซับอยูว่วัดทะเล อันนี้ก็เดียวปาาดูกะดกกเดียวแต่่ยงเต็มละวบอกหากระก่นข้าวเดียวเพราะเต็มเนีแม่ที่ทำที่กินนี่น้อง่านงมเจ้อาไม่อาณาแน่นะอาณาอะไน่าแเลีหายแตุ่่นแล้วยังหายเราเลยหายลระเบิดเลยหาย้ำ เอมือเขาข่วนเมื่อเผื่อแล้วแน่เรากินของเขาขาวนอกขนทีลแหลน้อเกาทำดีุภาพทุกวนบริการ้ะหมูบาดนลเมืองนะขนาดเนียมันงอเนาะทับลงไปกับทะเลมันสิงอแบบนี้ อ๋อมันขดไปเนี่ยนะกิ่งนี่น,น,นอน,นใช่ไหนะร่นเดี๋ยวบักนใหญ่ พี่เนองเอ้ยมากินมันนำกันเด้อเดี๋ยวมันมาทางนี้เค้าตั้งกองตั้งมา้ยบอมีจ้ะนี่มีไปขางนัทแต่ปะคะมันสี่บ รบ่ปรไปตามติ่งกันนะใช่ป่านนี้พี่น้องสาวชุดนี้ก็เขาจะขี่ไปเพลงซำนียกอนพี่น้องขึ้นละป่านนี้มึงเนี่ยสาวไผ่เอาไปนะนี่เหี้ยละไผ่เต็มพี่นอ้องฟองไฟมึงเนี่ยเอาเอา,เอาอันเสียมพอนเอาติ๊โละพี่เสียมแยวเฮียปานจีคอนได้เนดะ <c oughs> อยากได้ไล่จนน้อ,องอเบลก็ได้ <c oughs> อสวดบุลูอยู่โอเคพี่น้องอจบ<ด>คีใบ <ไป S 2> เพลงสมนีก,กันเดอ้อฝากกดไลไรก็แชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจน้องสาวอาสุภรีทับคลิปต่อๆไปเดอ้อ<ด>ฝากติดตามน้องไผ่เงินสาวลาเบอร์ีพี่น้องสาวลาเนี่ยน้องฟ้าใสาาพี่น้องลูกสาวเมนี่ร้านสาวน้องไผ่เงินฝากในเดอ้นเดอน้องผ้า,าน้องฟ้าแห้ยค่ะก็ได้ลอยกว่าคนติดตามเต้ดนๆเลยพี่น้องจะกันคลิปหนาไายบ้าย